ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel เด้อพี่น้อง มื้อนี้เราสิมาแกงขี้เหล็กพี่น้องขี้เหล็กใส่กะทิพี่น้องใส่ไข่มดแดงใส่แม่เป้ง มาเบิ่งการทำเลยจ้า ก่อนอื่นเราก็ คั่วพริกแกงเด้อพี่น้องพริกแกงเราก็ตำใส่ หอมแดงกระเทียม กระชายปลาทูหอมเด้อพี่น้อง บุรีรัมย์ใส่ปลาทูหอมนะพี่น้อง คั่วให้มันแตกมันก่อน ใส่น้ำยะนางลงไปเลยพี่น้อง ใส่เลย แล้วก็คนๆไป รอมันเดือดจักหน่อยใส่ขี้เหล็กนะพี่น้อง ใส่ขี้เหล็กลงไปแล้วพี่น้อง คนๆมาเลยพี่น้อง ใส่ผงนัวไปเลยพี่น้อง มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยพี่น้อง แซ่บ เออพี่น้องต้องใส่อีตูใส่ ต้นหอมพี่น้อง โคเลโคเลไปนะ ท้ายสุดใส่ ไข่มดแดงลงไปเลยพี่น้อง มดแดงสดๆมาจากบ้านพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อ มากินกับช่องกูยบุรีรัมย์ Channel เด้อพี่น้อง กูเลยอีกรอบนึงพี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงพี่น้อง แซ่บนำกันเด้อจ้ะเด้อ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีเด้อพี่น้อง มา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 กินนำกัน